บ้านกกอกนะครับ ใกล้เมือง สุ่มเซียนป่าก็เริ่ม ทยอยทยอยแล้วครับเหลือเวลารออีกสักหน่อยนะครับ คนครบเพิ่นก็สิ เตรียมตัวลงแล้ว น้องเป็นรูปร่างแบบนี้เป็นปลาปล่อยนะครับ แต่ว่า หลายบ่หลาย กำลังคุยกันเล่นนะครับ ไปแล้วเตรียมอะไรคนครบหรือว่ายังคัน
แตนอะไรนะ บ่ปากย้อนหยังแตน
อยู่ใส่
แม่นั่นนั่นในก๊กกันนะวึ่งวึ่งอยู่ฮะ
แตนตั้งบอหัว
เดหาได้หา
เกือบมานเนาะ ในบรรยากาศในช่วงเช้านะครับ เตรียมท่าหมู่อยู่
แม่นในก๊กอันน่ะหางง่าทั้งอันเดียวนั่นแหละระวัง
ก็เตรียมตัวอยู่ครับ
ตากล้องหามันสบายตากล้องมาละ
จะพุ่นกับพานตั้มนะครับ ทีมงานเมียจม อยู่ในช่วงเตรียมความพร้อมนะครับ อันนี้ก็มาจากผู้ใดอ้ายเพิ่นมาจากน้องไผ่วะน้องไผ่น้องไผ่ น้องไผ่
นี่บ้านธาตุนาเวง
ท่านนาเวงโอ้พากันมาไกล อันนั้นเดมาจากบ้านไหนอ้าย
น้องมันป่าครับ
โอ้ย คนยังบ่ครบเนาะยังเตรียมการอยู่
ยังบ่เห็นปลาใหญ่
ผ่านเปรม
ยังบ่เห็นปลาใหญ่ขึ้นเลย เห็นแต่ปลาน้อย
คือบ่เห็นเนาะติ วังอยู่บ่ติ
โอ้
<laughs> เริ่มลงแล้วครับ ผู้ พ่อเราบ่มาเนาะพ่อมักของฟรีเนาะพ่อเนาะ
ของฟรีเพิ่นนะ บ่มักการลงทุน
โอ้ยมันก็ เราติดใจอยู่พุ่นละมา
การลงทุนมีความเสี่ยง
ติดใจซะมากกว่ามั้ง
พอแล้วนะ
นี่
ไป 3-4 มื้อติดเริ่มล้าแล้วแขนก็ได้
มันหนืดพ้นเนาะ
นะ
มันหนืดพ้นเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเช้านะครับ กำลังเตรียมพร้อมอยู่ พานเปียมยังนั่ง สอดสายสายตาหาว่ามันบ้อนหรือบ่บ้อนมันมีปลาบ้อนอยู่บ่เป็นได้ความหวังมื้อนี้
นี่แหละ ดอกผมมันหันเลิกก็ได้ใบ
แม่นบ่ ยางใบนี่ก็บ่แห้งเนาะมีแต่ปลารดแหล้วเนาะ ปลารดลายแล้วแถวนี้ กระถินเทพา ครับอยู่ในการเตรียมพร้อมอยู่รออยู่สักครู่นะครับ พานตั้ม เมียจมอยู่พูน เพิ่นมัก สันโดษ เริ่มโกลาหลแล้วครับกดดันกันเองแล้ว เอาละบ่ พอดีเลยเนาะเปรมเนาะเขาว่าคนสำนีพอดีคักเนาะ บ่แคบบ่หยัง มันก็สิมีปลาแตกอยู่บ่ท่านน่ะลองไป มีบ่
มีปลาตองดำแน่นอนล่ะ
ลงมาแล้วครับขยอยลงมาแล้วผู้ มันคู่คน เออ ผ่านเปรม เริ่มแล้วนะครับ โอ้โห ผู้ครับผู้ ใครดอกต้นไม้ลาย
ปลาขี้ราม
ดี
ค่า6 เส้นไปรถเอ้ย เอาปลาขี้รามค่า6 เส้นไปรถ ขี้รามไม่ไข่
นี่ปลาสะแงงโอ้ได้ซ้ำนี่ซ้ำนี่จะ ได้การแล้วได้ซ้ำนี่ซ้ำนี่ เดี๋ยวแต่ตัวนึงเดี๋ยวลาม สิรุดเลยนะฮะ บุรุษมันบ่ อ๋อ นี่มีแต่ขนาดนี้แหละ ใส่น่ารักจุ่มจิมจุ่มจิม
เอาเลยเฮียปะเนี่ย
นะเห็นละเห็นละเห็นละ
เอาซ้ำเอาละ ปลากระโหตายแล้ว ตายตำละ
โอ้ยปลาใหม่มันคนใหญ่
บ่เพิ่นว่าซื้อปลาใหญ่มาลงได้เพิ่นว่า24โตเพิ่นว่า
พันตั้มพันตั้ม มาแล้ว
โอ้6-7 โลโอ้ปลาเก่าอยู่แล้วกันนี่ครับ แต่พอแล้วเจ้าจะบ่
โอ้ไปเมือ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 พอพอพอ เมือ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 
คุ้มแล้วมันบอกคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
พี่เด้อพี่เด้อพี่เด้อ
เราบ่วนอยู่นั่นเลยเนาะ
ไม่หมูนะจ๊ะ ตามพันตามสดเด็ด
อยู่ไหนเอาเด้อจ้ะ
คุ้มอยู่ไอ้เนาะ พี่มหาคุ้มแล้วเนาะตาม
50หลาย
บ่ได้เอากระอันนั้นกระมงกระมังมาบ่ แวะซื้อไว้แหน่บัดนี้นะ พอมันได้เผื่อน้ำวะ
เออมันก็ดีเป็นให้เนาะ บ่นอนท่าเลยเฮ้ย
ต่ำเข้าอยู่แล้ว
ปลาตะเงียง
โอ้มันทั้ง15กับไม่ได้ว่ามันอีก
น้อยกว่านี้ได้
สู้ซีเด้ สู้ซีเด้
น่าจะลื่นอยู่ดอกมื้อนี้นะ
บนนี้กันบนนี้กัน บนนี้กัน
โอ้ ล่ามไว้บ่ตาม
ลามแล้วก็เสือย่างแล้ว ป้องกันเลยได้ลูกพี่เอ้ย
เออ
สู้สีกันได้
ได้นำฮะ
15 โลมา
กว้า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 ในใดก็กว้า
ปลาดังยินบอกร้อยได้ยินเหรอ ร้อยได้ยินเหรอ มันเช้าบ่เห็นบ่ได้ยินอยู่
ผู้โชคดีวันนี้นะครับพันตั้มทีมงานเมียจม มาหนึ่งชีวิต
สักกระดอกกระเดีย
โอ้ ได้ยินบ่เสียงมัน ตับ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 
เออ เอาโซ่ดูโซ่โซ่บัดนี้โซ่สเต็ป
ล่ามไว้ป้องกันไว้เพิ่นว่าอุ้มอุ้มหนูอุ้มหนูอุ้มหนู
มันเรื่องย่างเก่าดีซะเนาะ สิได้โอ้
หนึ่งสองสาม
10ขึ้นอะไรแล้ว
เดี๋ยวตามเดี๋ยวตาม
10ขึ้นอยู่เหรอ
หนึ่งสองสาม แจ๋วแจ๋ว เกือบบลมปาก ล่ามไปเรียบร้อยเอามัดไว้
ปลาข้างมันนี่เนี่ยแต่มันมีสักโตเท่านั้นแหละ
ควากอยู่บ่เพื่อน
ฮะ
ถึงแหควากอยู่บ่
บ่แล้วมันคอยจิกตีนแล้วมันไพ่แล้วโอ้คนบุญจักว่าเป็นปลาเก็บเงินจานเดียวพ่อกินยังลายแต่
อย่าปากดังร้อยสิ
เอาไปน้ำ
กินยังมันหลาย
บ่
บ่พอได้ขวางอีดอกขวางบาดพื้นเดียวก็พอแห้งแล้ว
ใส่กองใหญ่เอาเฮาก็ได้ ปลาตะแยงนี่แหละตามโตแล้ว นี่คือตัวละ10แล้ว
ถึกจะดุ้งในคันจักสิไหนๆเนาะตัวนี้
โอ้ยังอยู่อยู่ได้
ฮะ
ยังอยู่ได้ ครับคือลูกไปเลยนะ
โอ้ยเราเป็นมวยอยู่ดอก
โยมื้อนั้นก็10 กว่าโลได้เราบายบ่
เก็บกิน
มาตายแต่เราขาว
เก็บกินไปเรื่อยๆ50 บาทหนึ่งดอก
เนาะ
จะดุ้งกับหัวหน้าคือมานนะ
ห้าวอยู่ป่าเอ้ยกระจงนี่ฮะ
นี่เราหวานงามนะเพิ่นนี่ ฮะ
เอ็นมันกัดนะ
ผ่านตั้มเย็นเต็กแล้วได้ปลากระโห้ตัวนะ
สบายได้แล้ว
เริ่มได้นะครับ
นอนขากล้วยห้างอยู่ก็ได้เหรอวะ เนาะ
โอ้ยจะหาลงยังบ่ฮอด30 นาทีอย่าไปตื่นเต้น
หาแต่ว่าเฮ2 บาท
เออ
ก่อนที่2 บาทมันขี้เหงื่อนี่แล้ว ว่าแฮมันบอก เออไปเอาแฮ
ปลายังยายปลาขับคล้องบ่ เออมาดีแท้เจ้า อังย่างอังย่าง
นี่บอก ไปไงบ่ได้คนกับปลาขบโขง
เออนั่นแหละตากแห้งคั่ว
ครับ
นะเราได้ตลอดเลย
กระนุ่งที่เนาะ
เออสำนีเอาแล้วยายเอ้ย แก้ว
ยกเก็บกว่าอันเลยเนาะ
แม่น คำมันถือปากกระโห้ใหญ่คือพันตั้มบัดมันสิว้าวุ่นได้เจ้า
บ่ได้แล้ว
ขาดปุด
ขาดปุดแล้ว สำนั้น
สั่งไก่
หน้าปลาสะแยงไงแม่ไข่ซ้ำอีกฮะ
เอ๊ะหัวหน้าบี้ก็อยู่เฮือนฮะ บี้น่ะอ้อยฮะ ก้อยอัน เฮ็ดอยู่คาอยู่ฮะ
ปลาสะแยง
กับซ่าหนู
ได้อีกแล้วปลาขะแยงเรา มาดีได้กระดุ้งกันนะ
ลีนี่บ่พ้นละดอกไม้ฮะ
หลายเช้านี่แล้วเนาะเฮ้ย
เป็นนะ ไว้รายด้านนี้ เออบ่เป็นด้าน ด้านละเช้าหละดอกไม้
อ่ะครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับ
ตามด้านก็ 60ไปชั้นละ
ตึกปลานะครับบัตรละ50 บาทกันเองเรื่อยๆ
เออก็บ่ว่ากันมัน
ปลาคน
เนาะเฮ็ดได้
ก็ ประมาณ30กว่าๆนะครับ
เขาก็เห็นปั๊บอย่างนี้เออก็ใครอยู่
ก็ มันก็
คนละโดดได้เด้อไอ้คนละด้านไหนเพราะว่านี่อยู่หันอยู่นี่
สระมันก็ กว้างพอสมควร คนบ่ค่อยทั่ว จะมีคนมานะครับ ครับก็เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ
ป่านั้นก็หลายนะ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ
ไปนี่ ง่าไม้ลงนั่นก็โคตรดีเลยง่าไม้ป่าไม้น้ำแต่น้ำตื้นอย่างนั้นนะ